สี่ครับ
สามห้อง
มหนึ่งมีสามห้องสองทับ
สิบสอง
สิบสองครับ
สองห้อง
มสองมีสองห้อง
มสามมีสี่ห้อง
มสามมีสามทับสี่
แปดแล้ว
ครับมสี่มีสี่ทับสี่ สี่ทับสิบ สี่ทับสิบห้าครับ
แปดสิบเอ็ด
ตอนนี้เด็กมห้าเก็บเงินกันเสร็จแล้วนะครับ เด็กเก็บกันคนละหนึ่งร้อยหกสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทซึ่ง
เฉพาะมห้าใช่ไหม
ใช่ครับเฉพาะมห้าครับตอนนี้ เด็กเก็บกันคนละหนึ่งร้อยหกสิบบาท ซึ่งอ่ะเงินสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมเอาข้อมูลมาจากเด็กเมื่อวานนะครับห้าทับสามมีสิบเก้าคนครับ เก็บครบแล้วครับ ได้เงินมาสามร้อยสี่สิบอ่า สามพันสี่สิบบาทนะครับห้าทับเจ็ดมีอยู่สามสิบหกคน เก็บมาครบแล้วเหมือนกัน ได้เงินมา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท นะครับห้าทับสิบสองเนี่ยมีสามสิบเก้าคน แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมาโรงเรียน ข้อมูลตามนี้นะครับว่าไม่อ่าเด็กคนนี้ไม่ค่อยมาโรงเรียนก็เลยเก็บไม่ได้ ก็เลยเก็บมาได้แค่สามสิบแปดคน ได้เงินมา หกพันแปดสิบ บาท เงินมห้ารวมสามห้องตอนนี้มี หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเด็กแข่งกีฬาไปแล้วสองวัน เด็กก็ซื้อน้ำไปแล้วสองวัน เป็นเจ็ดสิบบาทกับห้าสิบห้าบาท ซึ่งทั้งเจ็ดสิบบาทกับห้าสิบห้าบาท เด็กมีบิลให้ผมทุกวัน นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ก็จะเป็นยอด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาท หักออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งตอนนี้เป็นเงินสดอยู่กับผม นะครับ มีเงินอยู่กับผม ตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท นะครับ ห้าสิบห้า บาท อันนี้ อันนี้คือเงิน ที่เรามีทั้งหมดนะครับ ขอโทษ ขอโทษครับ อันนี้คือเงิน เงินที่เรามีทั้งหมดนะครับ ของมห้าตอนนี้ อันนี้ที่ผมจะปรึกษาก็คือเรื่องเงินเลยนะครับ เข้าประเด็นเลย เราจะเก็บมอื่นเพิ่มไหมครับ ผมถามพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยบอกว่าโรงเรียนไม่ได้บอกให้เก็บ แล้วก็ปีก่อนก็ไม่ได้เก็บ ครูน่าจะเป็นสักสองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะพี่เนาะ
คือคือ
ได้ไหมครับ คือ
คือ
ไม่ได้นะครับ คือ
ไม่เก็บอะไม่มีปัญหา
ถ้าใครสะดวกสองร้อยก็ได้ ใครสะดวกสามร้อยก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ถาม หนูอย่างนี้ดีกว่าเก็บอะไม่มีปัญหาแต่เก็บแล้วไปทำอะไรบ้างเท่านั้นแหละ
อืม
คือสแตนก็จะใช้ขนาดไหนประมาณการมาได้ไหม หนูไม่อยากให้เก็บไปเกิดอะถ้าเก็บไปเกิดแล้วทำยังไงสุดท้ายหารออกเหรอคะหรือยังไง
ครับ
คือคือแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนนู้นนะเนาะเราเคยทำแบบนี้แหละถ้าสมมติเราเก็บไปแต่เหลือเราจะส่ง
สแตนใช่ไหม
เหลือ stand
ว่า
อ่าสแตน
กับลีด
รูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อจะเอามาใช้ได้
ยังไง
ว่า
ตอนนี้เงินเหลืออยู่ประมาณสี่พันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มีสีขาว
สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ยังไม่เงินยังไม่เข้าลีดสักบาทเลยนะครับตอนนี้ เหลือลีดครับตอนนี้
ลีลีเด็กบอกว่าไม่เกินสิบห้าคน ตีแบบกลมๆคนละห้าร้อยเนี่ยปาไปเจ็ดพันห้าแล้วนะลีด
ลีด
เออฉะนั้นแหละต้องเก็บเงินครูแล้ว